ไปแล่ทางด้านที่จังหวัดตรังนะครับสาวจังหวัดตรังเองก็ สาววิศวะนะครับได้รับผลกระทบจากโควิด -19 เดินทางรอบบ้านเกิดนะครับบนเกาะสุกรใช้พื้นที่ข้างบ้านเนี่ยเปิดร้านกาแฟสไตล์มินิมอลบรรยากาศเนี่ยเย็นสบายเลยทีเดียวครับพร้อมมุมถ่ายภาพสวยๆแล้วก็เมนูอาหารเครื่องดื่มในราคาที่จับต้องได้ที่ร้านบนควนคาเฟ่เกาะสุกรหมู่1ตำบลเกาะสุกรอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังของนางสาวมาริซาอยู่เด่นอายุ 33 ปีนะครับซึ่งเดิมเนี่ยเป็นวิศวกรทำงานอยู่กรุงเทพมหานครแต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิด -19 จึงรับมาบ้านเกิดนะครับแล้วก็เกิดไอเดียอยากทำร้านกาแฟจึงใช้พื้นที่ข้างบ้านออกแบบร้านกาแฟสไตล์มินิมอลโทนสีขาวชมพูครับในบรรยากาศโปร่งสบายมุมถ่ายภาพสวยๆพร้อมกับเมนูอาหารและก็เครื่องดื่มที่เริ่มต้นในราคาเพียง 20 บาทเท่านั้นนะครับน้องสโบแน่นนะครับว่าไม่แพงวัยรุ่นหนุ่มสาวจับต้องได้หลังจากเปิดให้บริการไม่นานก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนักท่องเที่ยวเนี่ยแวะเวียนมาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวครับ
ถูกมาก นางสาวมาริสาก็กล่าวนะคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นวิศวกรอยู่ที่กรุงเทพมหานคร
อืม
แต่ว่าหลังจากได้รับผลกระทบจากโควิด-19 ก็เลยตัดสินใจลบบ้านเกิด แล้วก็มีไอเดียอยากจะทำร้านกาแฟเป็นของตัวเอง แต่ว่าด้วยร้านเนี่ยอยู่บนควนไม่ได้อยู่ติดเล่นะคะ ก็เลยตั้งชื่อร้านว่าร้านบนควนคาเฟ่มี2ชั้นนะคะ เปิดโลง ส่วนเมนูเด่นของร้านค่ะ ก็จะเป็นวาฟเฟิลไอศครีม
อืม
พิซซ่าหน้าซีฟู้ดไส้กรอกปูอัด
ครับ
น่ากินมากอันแหละ
นั่นแหละครับ <laughs>
ราคาเริ่มต้นไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะ 20 บาทเท่านั้นเองค่ะ
ครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีเครื่องดื่มชาเย็นนมสด brown sugar อะโลนะ
อืม <chuckles>
นมสดคาราเมล รวมถึงแตงโมเกาะสุกรนะคะ ผลไม้ขึ้นชื่อของที่นี่ถูกนำมารังสรรค์เป็นอาหารแล้วก็เครื่องดื่มอย่างเช่นวาฟเฟิลไอติมแตงโมนี่นะคะ แล้วก็มีน้ำแตงโมปั้นด้วยค่ะ ก็เป็นการช่วยเหลือชุมชนได้อีกทางหนึ่งด้วยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยเจ้าของร้านค่ะแล้วก็พนักงานทุกคนเนี่ยนะเขาได้รับการฉีดวัคซีนครบ2เข็มแล้ว เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวก็มั่นใจได้ในความปลอดภัยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ใครที่อยากจะแวะเวียนไปที่ร้านก็ไปกันได้นะคะ ร้านเขาจะเปิดตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาจนถึง 22 นาฬิกาค่ะ แต่ว่าอังคารไม่ต้องไปนะคะเขาหยุดทุกวันอังคาร
อืมครับ
สอบถามเพิ่มเติมหรือสอบถามเส้นทางได้นะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 099 476 6742 นั่นเองค่ะ
อื มนี่ครับ <chuckles>
นี่เป็นบรรยากาศในเกาะนะ
มันครับหนังสลิง
ใช
หนังเราเล่นรถ่พ่วงข้าง
เกาะสุโกนนะก็เป็นเกาะเล็กๆนะคะ
ครับอืมครับ
อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดตรังนะคะ ในการเดินทางส่วนใหญ่ก็เขาจะใช้รถซาเล้งพันนี้แหละเพราะว่า
อืมใช่ครับถนนมันจะ
เกาะมันเล็ก
แล้วก็พื้นที่ถนนเนี่ยมันจะแคบไปนิดนึงครับการสัญจรเนี่ยต้องใช้รถเล็กๆในการสัญจร
ใช่ค่ะ นั่นแหละและอยากจะบอกอย่างนะว่า ตอนนี้เกาะสุกรมีคาเฟ่เปิดใหม่ไปเช็คอินกันได้
โอ้ ครับ
<laughs> นี่คือร้านคาเฟ่คือชอบมาก
<chuckles>
แล้วก็ที่สำคัญราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ
อืมเริ่มต้น 20 บาทเองเนาะอืมครับ
ใช่ ต้องหาโอกาสไปลองบ้างแล้วนะคะ